ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่ตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความนึกคิดอย่างนี้ว่า อะไรหนอเป็นคุณของจักษุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ มโน อะไรหนอเป็นโทษของจักษุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ มโน อะไรหนอเป็นการสลัดออกซึ่งจักษุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ มโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความนึกคิดต่อไปว่า การที่สุขโสมนัสอาศัยจักษุเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของจักษุ การที่จักษุไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของจักษุ การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในจักษุเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งจักษุ การที่สุขโสมนัสอาศัยโสตะเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของโสตะ การที่โสตะไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของโสตะ การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในโสตะเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งโสตะ การที่สุขโสมนัสอาศัยฆานะเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของฆานะ การที่ฆานะไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของฆานะ การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในฆานะเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งฆานะ การที่สุขโสมนัสอาศัยชิวหาเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของชิวหา การที่ชิวหาไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของชิวหา การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในชิวหาเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งชิวหา การที่สุขโสมนัสอาศัยกายเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของกาย การที่กายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของกาย การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในกายเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งกาย การที่สุขโสมนัสอาศัยมโนเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของมนะ การที่มโนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของมโน การกำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะในมโนเสียได้ นี้เป็นการสลัดออกซึ่งมโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังไม่รู้ยิ่งซึ่งคุณโดยความเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งการสลัดออกโดยความเป็นการสลัดออก ซึ่งอายตนะภายในหกเหล่านี้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ตราบนั้น เราก็ยังไม่ปฏิญญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก ตลอดทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทพ และมนุษย์ เมื่อใดเราได้รู้ยิ่งซึ่งคุณโดยความเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ และซึ่งการสลัดออกโดยความเป็นการสลัดออก ซึ่งอายตนะภายในหกเหล่านี้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อนั้นแล เราจึงปฏิญญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก ตลอดทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทพ และมนุษย์ ก็แล ญาณทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ดังนี้